สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์ เขียนโดยคุณโสภณ องค์การมานำเสนอครับ สภาวะคืนสู่สามานย์ บ้านเมืองจะไปอย่างไร รัฐบาลของนายกเศรษฐาจะอยู่รอดอีกนานหรือไม่ ประเทศนี้มีนายกรัฐมนตรีกี่คน และประเทศนี้เป็นของนักโทษชายเด็ดขาดในระหว่างพักโทษจริงหรือไม่ นี่เป็นส่วนหนึ่งของหลายคำถามที่คนไทยพูดคุยกันในเรื่องแกนอำนาจ ที่ควบคุมประเทศไทยโดยมีศูนย์กลางอยู่ที่บ้านจันทร์ส่องหล้า ที่ถูกแปลสภาพเป็นที่เก็บตัวนักโทษเด็ดขาดและเป็นเจ้าของบ้าน นักโทษชายเด็ดขาดทักษิณได้พิสูจน์ให้คนไทยและชาวโลกได้เห็นแล้วว่าเป็นผู้มีอำนาจเหนือทุกองค์กรในแผ่นดินนี้แท้จริง มีอำนาจเหนือรัฐ สมาชิกครอบครัวทุกคนต่างเบ่งบารมีอวดความเป็นผู้มีอำนาจ เย้ยกฎหมายและความรู้สึกของประชาชน เสนาบดีข้าราชการทุกหมู่เหล่าต้องยอมสยบ อยากจะขอคิวเข้าไปฝากเนื้อฝากตัวเพื่อความก้าวหน้า แม้แต่นายกรัฐมนตรีเศรษฐายังถูกเรียกให้ไปบ้านจันทร์ส่องหล้า ในวันหยุดราชการซึ่งเป็นเรื่องพิลึกกึกกือวิปริตผิดธรรมเนียมปฏิบัติและผิดทุกอย่างที่ดีงาม มีอย่างที่ไหน ผู้นำรัฐบาลต้องไปเคารพกราบกรานนักโทษชายเด็ดขาดในคดีทุจริตอยู่ในระหว่างพักโทษ และรอว่าอัยการจะสั่งฟ้องคดีใหม่หรือไม่ แล้วอย่างนี้ จะไม่ให้ชาวบ้านพูดค่อนแคะได้อย่างไรว่า ประเทศไทยมีนายกรัฐมนตรีมากกว่า1คน แม้นายกเศรษฐาได้ย้ำหลายครั้งว่าตัวเองเป็นหนึ่งเดียว เรื่องพันนี้รู้กันอยู่จะมาเถียงกันให้เปลืองน้ำลายทำไม พฤติกรรมมันฟ้องให้เห็นชัด หลังจากพบผู้มีอำนาจตัวจริง ยังออกมายืนหน้าประตูบ้านให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าว ดูว่าตัวเองไปเคารพผู้ที่อำนวยให้ตัวเองได้เป็นนายกรัฐมนตรีเรียบร้อยตามคำบงการ จะคุยกันเรื่องอะไรนาน2 ชั่วโมง เป็นเรื่องที่ชาวบ้านไม่รู้ แต่คนป่วยอาการเข้าขั้นวิกฤตอย่างที่อัยการท่านหนึ่งอ้างไว้ก็ถือว่าเป็นกรรมของผู้มีอำนาจที่ป่วยสารพัดโรค เป็นอีกฉากหนึ่งที่น่าสมเพชเวทนาในชะตากรรมของประเทศไทย ที่อยู่ในสภาพของความอัปยศอย่างต่อเนื่องมานานกว่าครึ่งปี และยังไม่เห็นวี่แววว่าจะหลุดพ้นจากกับดักอุบาทนี้อย่างไร คิดแล้วก็แปลก แผ่นดินไทยคงสูญสิ้นสภาพความรู้สึกผิดชอบชั่วดี แยกแยะไม่ออกว่าอะไรดีหรือชั่ว และคนไทยคงจะหวังอะไรไม่ได้จากองค์กรของรัฐที่มีอำนาจตามกฎหมายแต่ไร้ความหมาย การแสดงออกของสมาชิกครอบครัวนักโทษเด็ดขาดชาย สะท้อนให้เห็นว่าประเทศไทยมีปัญหาอย่างแรงกับจิตสำนึกเรื่องความไร้ยางอาย ในสังคมที่ยังมีจิตสำนึกผิดชอบชั่วดี ครอบครัวที่มีความอัปยศเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเกี่ยวโยงเกือบทุกคน ไม่น่าจะกล้าที่จะทำอะไรให้สังคมรับรู้ ตรงกันข้ามกลับลอยหน้าลอยตาได้รับการยกย่องเคารพเทิดทูนโดยนักเลือกตั้งซึ่งไร้จิตสำนึกว่าอะไรควรหรือไม่ควร ก็ดีไปอย่างที่คนไทยส่วนดีจะได้รู้เช่นเห็นชาติธาตุแท้ว่า ใครมีพฤติกรรมอัปยศอย่างไรผู้สื่อข่าวที่เกาะติดอยู่หน้าบ้านกำแพงสูงเหมือนคุก ถูกขอร้องโดยสมาชิกบ้านให้เลิกเฝ้ารอดูเหตุการณ์เพราะสร้างความไม่สะดวกให้กับชาวบ้านย่านนั้นซึ่งอยู่ในความสงบสุขมานานหลายปี การเข้าแสดงความเคารพต่อนักโทษชายเด็ดขาดพักโทษ คงเป็นเรื่องคุยกันเอนจอยปากอีกนาน และหัวหน้ารัฐบาลคงตากหน้าแก้ตัวยิ้มแย้มหาจังหวะเดินทางไปต่างประเทศหรือต่างจังหวัด งบประมาณบริหารประเทศก็ไม่มีโครงการจะสวาปามปากมันจากความพยายามแจกเงินวิธีพิสดารยังไม่ประสบผลสำเร็จ ทำให้ทุกอย่างติดขัดความเป็นผู้นำรัฐบาลไร้ความหมาย ชาวบ้านได้แต่ตั้งหน้าตั้งตารอว่า ใครจะทำอะไรอย่างไรเพื่อขับเคลื่อนประเทศ หรือจะอยู่ในสภาพติดในกับดักอย่างนี้ต่อไป การตัดสินใจโครงการสำคัญ คงจะต้องได้รับไฟเขียวจากผู้มีอำนาจตัวจริงพรรคร่วมรัฐบาลต้องอึดอัด ไม่มั่นใจว่าการหาเศษหาเลยใต้โต๊ะ จะทำได้โดยไม่ขัดแย้งขัดแข้งขัดขากันอีกหรือไม่ แต่พรรคแกนนำควบคุมกระทรวงใหญ่กำลังปากมันอยู่กับโครงการประมูลขยายสิ่งก่อสร้างต่างๆละเลงงบประมาณพอกินพอใช้ซุ่มเงียบกินเงียบ ขณะที่ประชาชนให้ความสนใจเรื่องอื่นๆเมื่อเป็นเช่นนี้ ประเทศต้องเสี่ยงเผชิญวิกฤตรุนแรงทางด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมและความมั่นคงเมื่อความสงบสุขเรียบร้อยอาจถูกทดแทนโดยการเคลื่อนไหวที่ไม่ยอมทนกับความอัปยศที่เกิดอยู่ให้เห็นตามตา จะมองอีกกี่ครั้งก็เป็นเรื่องเหลือเชื่อว่า เรื่องอัปยศสามานพันนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยต่อเนื่องและประชาชนก็ทนกับวงจรอุบาทได้ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากข้อเขียนของคุณโสภณ องค์การมานำเสนอเป็นประจำ สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 0918534455 ส่งทั่วประเทศ